ลดห่วงยางฉบับเร่งด่วนต้องทำแบบนี้ อาหารทุกชนิดที่เรากินเข้าไปจะถูกแปลงไปเป็นน้ำตาลเพื่อไปเป็นพลังงานให้กับร่างกาย ส่วนที่เหลือที่ร่างกายใช้ไม่หมดเขาจะแปลงไปเป็นไขมันค่ะ ที่จะส่งต่อไปสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวของเรา
แต่ถ้าใต้ชั้นผิวของเราเต็มหมดแล้ว ร่างกายของเราก็จะเริ่มขยายไปเก็บไว้เป็นไขมันในช่องท้องพุงน้อยๆของเรา
รวมถึงค่าไตรกลีเซอไรด์ที่จะเพิ่มขึ้น และถ้าเราปล่อยไว้แล้วก็เราก็จะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานได้เช่นกัน
ซึ่งเราจะลดพุงน้อยๆของเราได้ก็ต้องไปลดไขมันสะสมส่วนเกินนี่แหละ โดยที่เราจะต้องย้อนกลับไปมันมาจากน้ำตาลส่วนเกินที่ได้จากอาหารนั่นเอง
ซึ่งวิธีการลดก็ไม่ได้หมายถึงการลดปริมาณอาหารนะคะ แต่ต้องกลับมาดูว่าแล้วทำไมล่ะเราถึงกินน้ำตาลเกินได้
เพราะถ้าเราสังเกตอาหารที่เราทานอยู่ตามธรรมชาติเขาจะมาพร้อมกับไฟเบอร์ แต่เราเอาไฟเบอร์ออกที่มันย่อยได้ยากและไม่อร่อยเหลือไว้แต่น้ำตาลที่ย่อยง่ายและทำให้เรากินเกิน
แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องกินไฟเบอร์เดิมของอาหารหรอกนะคะ แค่ใช้ไฟเบอร์สูตรเฉพาะที่ทานได้ง่ายกว่าเริ่มต้นทานก่อนที่จะทานอาหาร 15 นาทีเท่านั้นเอง
ไฟเบอร์ที่เราทานเข้าไปก่อนจะเข้าไปปูพรมในกระเพาะอาหารของเราเมื่อเราทานอาหารเข้าไป เขาจะเข้าไปเคลือบกับอาหาร แล้วช่วยชะลอน้ำตาลลดการสะสมไขมันเพิ่มไปได้นั่นเอง
ถึงจะทานอาหารเสริมซิดก็แนะนำให้ทานอาหารหลักด้วยนะคะ ไฟเบอร์เนี่ยได้จากผักผลไม้และถั่วค่ะ เขาจะเข้าไปเป็นอาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเราค่ะ เชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยเขาจะใช้ไฟเบอร์ของเราเนี่ยเพื่อผลิตสิ่งที่เรียกว่า short chain fatty acid เป็นประโยชน์ต่อร่างกายในหลาย ๆ ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นตับที่ช่วยในเรื่องของการเร่งการใช้ไขมัน ลดไขมันที่สะสมอยู่ในตับ และช่วยให้กล้ามเนื้อของเราใช้น้ำตาลได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงสมองของเราก็ยังทำให้เขาอิ่มท้องได้นานและลดความอยากอาหารได้ด้วย
ซึ่งถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมว่า short chain fatty acid เนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะเร่งการผลิตสิ่งนี้หรือเพิ่มสิ่งนี้ได้อย่างไรก็พิมพ์อยากรู้ไว้ก่อนนะ ปรับสมดุลโดยรวม โดยเริ่มต้นจากระบบลำไส้ยังมีอวัยวะอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ ร่างกาย